ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ครับลูกค้าถามมาว่าครับ มีงบหมื่นหน่อยๆครับผมแต่ต้องการเครื่องเสียงออกนอกพื้นที่แบบครัวเรือนครับแบบครัวเรือนคือเฉพาะครอบครัวครับผมแล้วก็ไม่ต้องการใช้ไฟฟ้าด้วย ต้องการมีไมค์ด้วยไมค์ลอยด้วยครับผมครับวันนี้ครับจะไม่นำหนึ่งชุดครับชุดนี้แบบชุดบึกชุดทนครับผมครับไปชมกันครับผมครับผมแนะนำเลยครับนี่ครับบลูทูธ10 นิ้วจากเอกซาวด์ครับตัวนี้ถูกออกแบบมาได้เบสที่ทรงพลังเบสแรงเบสแข็งครับพร้อมด้วยเสียงกลางครับที่เหมาะกับเสียงไมค์มากครับผมครับเสียงกลางตัวเนี้ยผมให้ไปทั้งหมด4ดอกโอ้โหบอกเลยว่าพูดไมค์หวานเจี๊ยบครับแหลมก็ได้ไปด้วย2ดอกสำหรับตัวนี้ครับงานตู้ของเราครับเห็นไหมครับงานไม่อัดทั้งหมดครับการใช้งานผมบอกเลยครับใช้จนดอกขาดใช้จน power พัง ก็ยังใช้งานได้อีกตัวนี้เปลี่ยนดอกเป็น power ได้เลยครับผมครับนี่หน้าตู้ เรายังออกแบบเป็นสไตล์ตู้ PA มากขึ้นเวลาตั้งครับให้เหมือนหน้ามืออาชีพมากขึ้น PA มากขึ้นสำหรับใครที่ชอบ PA บ้าง DIY บ้างครับตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ถ้าเป็น ดีหน้า DIY ธรรมดาครับนี่จะเป็นตะแกรงธรรมดาแต่ตัวนี้เราเป็นตะแกรงปั๊มกันเลยทีเดียวแถวนี้ครับทีนี้ลูกค้าต้องการไมค์ลอยด้วย แล้วก็ control ปรับเสียงเบสเสียงแหลมด้วยครับ mix ที่มีไมค์ลอยในตัวครับตัวนี้ก็ครบทุกอย่างไว้เป็นฟังก์ชันไมค์ลอยครับนี่ได้ไปด้วย2ตัวเลยนะครับนี่ แล้วหลายคนถามว่าไม่มีไฟใช้ยังไงนี่ครับเราจะมีช่อง USB ครับเพื่อสลับเสียบไฟเข้า mix เราครับผมครับนี่แล้วก็ทำการต่อง่ายนะครับผมเสียบเข้า USB หลัง mix ครับเราก็จะมีที่เสียบปุ๊บครับเปิดสวิตช์ขึ้นปุ๊บเห็นไหมครับ ติดครบทุกอย่างครับผมครับ mix ก็ติดตู้ลำโพงก็ติดเห็นไหมครับแค่นี้ก็สามารถใช้งานชุดนี้ได้แล้วครับผมการต่อใช้งานครับไม่มีอะไรมากมายครับนี่เส้นนี้เส้นเดียวครับแถมไปกับชุดเลยนะครับผมครับนี่ครับเสียบตัวนี้นะครับผมครับนี่ครับปึ๊บนี่ครับผมเสียบเข้า aux in ครับตึ๊บนี่แค่นี้ก็ง่ายๆทีนี้ขั้นตอนต่อมาครับถ้าเราเสียบแบบนี้ครับจะต้องมีการเปลี่ยนโหมดครับการเปลี่ยนโหมดแนะนำให้เร่ง power ขึ้นหน่อยครับแล้วกดลงไปครับผมครับ ถ้าลำโพงพูดว่า line in ก็คือสัญญาณพร้อมเข้าถ้ากดหนึ่งครั้งล่ะ อันนี้ครับถ้ากดอย่างเงี้ยคือลำโพงรับบลูทูธกดลงไปให้มันว่าคำนี้
Line in.
นี่ครับนี่สัญญาณจาก mix แล้วก็พร้อมเข้าแล้วทีนี้การเปิดต่อไป เราใช้สัญญาณ mix ทุกอย่างไว้เป็นการเชื่อมต่อบลูทูธหรือเปิดเพลงใช้ไมค์ผ่าน mix ทุกอย่างครับไปผมจะลองกันเห็นไหมครับการต่อก็ง่ายๆแค่นี้ครับทีนี้การใช้งานครับ นี่ตอนนี้ผมก็เปิดไมค์แล้วครับผมมาดูความสามารถของ mix ตัวนี้มีอะไรบ้างครับตัวนี้ก็จะมี Echo อีกครับทดสอบเช็คนี่ครับมีครบทุกอย่างการเปิดเพลงแล้วก็ เชื่อมต่อบลูทูธกับตัวนี้ครับป่ะผมจะพาลองเชื่อมต่อกันการเชื่อมต่อก็ง่ายครับนี่กดเลื่อนลงหนึ่งครั้งครับก็สามารถเอาโทรศัพท์มาจับได้เลยตัวนี้เชื่อมต่อแล้วครับผมครับนี่แล้วก็กดเลื่อนลงหนึ่งครั้งครับ รอจับคู่
Connected.
นี่จับคู่แล้วครับต่อไปก็เปิดเพลงกันเลยครับไม่มีอะไรมากมาย นี่ครับแค่นี้ไงครับง่ายๆครับการใช้งานชุดนี้ก็ถือว่าได้คุ้มทุกอย่างว่าเป็นการตู้ครับตู้เราก็เป็นไม้อัดทั้งหมดหน้าตะแกรงปั๊มทั้งหมดครับดอกลำโพง10 นิ้วกลางอีก4ดอกครับผมครับเหมาะกับเสียงไมค์มากครับผมครับเฉพาะตู้ 8,900 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านเอามิกไปอย่างนี้ด้วยครับ 11,400 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านเหมือนกันครับได้ครบชุดไปอย่างนี้ทั้งสายอุปกรณ์ครบทุกอย่างครับแค่นี้ก็มีความสุขแล้วสำหรับบ้านเราครับผมคุณครับผม